ค่ะสวัสดีค่ะใครมาเที่ยวสังขะนะคะ
ครับ
ก็แวะมาได้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นจุดเจดีย์พระพยานะคะวัดหลวงพ่ออุตตมะนะคะ ที่นี่ก็จะมีของขายเยอะมาก เป็นพวกหยก
อืม
อัญมณี มุกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทับทิมพม่า หรือว่าเป็นพวกธนาคารสมุนไพรผ้าสวยๆ มีเยอะมากค่ะ แวะมาได้นะคะ
อืม อืมครับแม่ค้าเขา
ค่ะ
ลดให้นะครับเพราะว่าสินค้าต่างๆที่อยู่ตรงนี้คือ่
ใช่ เดี๋ยวลดให้พิเศษเลยค่ะ ใช
ไม่แพงมากนะครับ
ใช่ค่ะ ที่นี่ถูกมากเลย
แต่เป็นของแท้ด้วยนะครับ
ใช่ที่เนี่ยนะคะ
ครับ อืม ขอบคุณมากนะครับครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะโชคดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวยก็มีนะ
ขอสอบถามนิดนึงนะครับ
ได้ค่ะ
อันนี้เป็นของพม่าโดยตรง
พม่าโดยตรงเลยค่ะ
อ๋อ นี่ครับมาดูหยกกันนะครับนี่คือหยกทั้งนั้นเลยนะครับหยกพม่านะครับ นี่ครับ
งานถักก็มีนะคะ มีหลายแบบค่ะ
อันนี้เท่าไหร่นะครับเนี่ย
อันนี้3,500ค่ะ
อ๋อ3,500ถ้าจะดูว่า ดูว่า
เกรดนี้จะถูกค่ะ
มันต่างกันยังไงครับความเงา
อันนี้เขียวใช่ไหมคะเขียวแล้วต้องใสถ้ามันจะออกขาว
ครับ อืม อืมขาว
อันนี้ก็สวย
โอ้โหนี้สวยเลยเนาะอันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ค่ะ อันนี้2,800ค่ะ
โอ้ 2,800อันนี้มาจากพม่าโดยตรงเลยใช่ไหม
พวงเล็ก จากพม่าโดยตรง
อืม แล้วคนขายต้องรู้มีวิธีดูใช่ไหม ดูเป็นหยกอะไรอ่ะ
อันนี้หยกพม่าค่ะ เป็นหยกรูปพระเก้า
รวมกันเลยใช่ไหมอ๋อเส้นเท่าไหร่ครับ
อย่างนี้คู่1,300
1,300ทำเองด้วย
ทำเองค่ะ
อืมเก่งเก่ง
อันนี้งานถัก นี่ค่ะพี่
อืม
งานถักค่ะ ถวายหิ้งพระได้อันนี้พี่สาวเลือกได้นะคะ เลือกได้ค่ะ
หยกแท้จะดูใส หยกสวยนี่จะดูใสๆใช่ไหม
ต้องเขียวใสๆเขียวๆค่ะพี่
อืมส่วนมากก็จะเป็นเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้าของชาวมอญนะครับ น้องนี้เขาเรียกเสื้อของอะไรนะ เป็นของ เป็นของเขาเรียกยังไง
มีไหม ว่าไงคะ
ครับอันนี้เขาเรียกเป็นเสื้อของ
อ๋อ เป็นคนพื้นบ้านที่นี่นะคะมอญค่ะใช่
มอญใช่ไหมฮะมอญอ๋อสวยมากเลยนี่ใช่หมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่
อ๋อ
แล้วไปเป็นลายๆพวกนี้จะเป็นของกะเหรี่ยง
อ๋อเป็นลายที่เขา คิดค้นขึ้นมาเองใช่ไหมอ๋อ
ใช่ แล้วเขาทอกันมาเอง
อ๋อดีดีดี
ทอมันจะ
ตัวเท่าไหร่ครับอย่างนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
อันนี้180
อ๋อไม่แพงเนาะอืมสวยสวย
ไม่แพงค่ะ
ไม่แพงไม่แพง
จากพม่าเลยนะเนี่ย
จากพม่าเลยเหรอ
ค่ะ
อ๋ออ๋อไม่ได้ทำนี้คือ
เขามีโรงงานไม่ได้ทำที่นี่
อ๋ออ๋อทำมาจากนู้นเลยอ๋อ
ทางโน้นเขามีโรงงานแล้ว
อืมอืมอืมมีโรงงานจากทางนู้นใช่ไหม
พม่า
อืม
เนี่ยค่ะสีเมื่อกี้เลย
สวยสวย ครับ
ของเด็กก็มีนู่นค่ะ
นี่ครับชุดจากของชุดมอญนะครับสวยสวยงามนะครับ ลายสวย ชุดไม่แพงนะครับ100 กว่าบาท ใช่ไหมฮะเป็นของชุดของชาวมอญใช่ไหมฮะอ๋อ ชุดอย่างนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้180 บาท
180
50 บาท
อ๋อไม่แพงเนาะสวย อันนี้ทำที่บ้านเราไหมหรือว่าทำ
ใช่ ทำที่บ้านเรา
อ๋อทำที่บ้านเราโอ้สวยสวยสวยมาก สวยสวย ขอบคุณนะครับ นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับร้านหยกขายหยกนะครับ นี่ครับ นี้
จะเป็นไอตัวขั้นเนี่ย
ครับ
นี่เบียร์กาว
อันนี้คือไม้กลายเป็นหิน โอ้จริงด้วยครับนี่ไม้กลายเป็นหิน ต้องใช้เวลานานมากถึงจะได้เป็นหินอย่างนี้นะครับนี่ไม้กลายเป็นหินครับ แล้วก็มีหยกขั้นนะครับ
นั่น
เส้นนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่พี่
70 บาทเองค่ะ
70 บาท
ซื้อที่นี่นะคะถ้าซื้อที่เพจไม่ได้300-400
น่าสนใจน่าสนใจ อันนี้ข้ามมาจากพม่าเลยใช่ไหม
ใช่ประมาณเพราะว่าที่แรกก็จะได้ราคานี้จ้ะ พวกหนูขายอ่ะกำไรนิดเดียวพออยู่ได้จ้ะถ้าเราขายแพงๆก็ได้ลูกค้าก็ซื้ออยู่ถ้าเรากำไรนิดเดียว
นี่ครับ อันนี้ก็เป็นไม้นะครับเป็นไม้นี่เป็นไม้นะครับนี่เป็นไม้กลึงเป็นปากกานะครับ นะครับ
มีเยอะแล้วก็มีกัวซาด้วย เนี่ยแปลกๆเนี่ยเมืองไทยเราไม่มี
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
มี เป็นหยกเอาไว้นวดหน้าจ้ะ
โอ
ก้ลึงเป็นแผ่นแผ่น
โอ้เมืองไทยเราไม่มีเนาะแบบนี้
ท่อนหยก ใช่แล้วไม่มีลูกค้าที่อยากนวดอ่ะเขาไปเอาช้อนเนี่ยไปแช่ตู้เย็นถึงจะนวดได้มันจะได้มีความเย็น
อ๋อ
ตรงนี้คือเย็นเลย
ความเย็นเขามีในตัวนะ
ใช่มีเย็นในตัว มันจะแปลกดีจ้ะ
เออ
ใช้ได้กับว่า นิ้วล็อกนิ้วชาตรงเนี้ยคือว่าเราใช้ได้ ใช้ได้แล้วก็ใต้ตาเนี่ยค่ะแล้วก็คาง
นี่ของแม่ค้าเขายังใส่เลยเนี่ยเห็นไหมนี่
ใช่ค่ะเป็นหยก
เป็นหยก
มีร่ม
อันนี้ก็หยกหมดเลย
หยกค่ะหยกพรุ่งนี้ก็หยกนี่ก็หยกนี่คือหนักมาก
ครับนี่ทำเองไหม
อันนี้ต้องสั่งค่ะ
เหรอ
ต้องสั่งเขาใช่ค่ะเราทำเองไม่ได้มันต้องมีเครื่องของเขา
อ๋อ ไม่เรามาร้อยเองไหม
บางชิ้นก็ลอยเองค่ะจ้ะ
น่าสนใจนะ
ใช่นี่สวย นี่
โอเคโอเค
พม่ามีเยอะน้ำมันน้ำขาก็มีนี่ จะเป็นน้ำมัน
อืม
น้ำมัน
น้องขายอยู่นี้มานานแล้วเหรอ
ขายนานนานแล้วพี่
อืมมันคนอยู่แถวนี้เลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
บ้านก็อยู่ฝั่ง
อืม ครับผม ขออนุญาตถ่ายได้เนาะ
ถ่ายได้แล้ว
ครับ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 ผม
ปกติถ่ายได้
ครับผม
ถ่ายอย่างนี้ก็ธนาคารถ่ายให้ คนไทยเราดู
นี่แป้งนาคา
ใช่ แป้งพม่าที่เขาพอกอะไร
อืม
นี่ก็ดั้งเดิมอย่างงี้
อืม
ไปโฟนอย่างงี้
น้องอยู่เป็นมอญเลยใช่ไหม
มอนพัน
โอ้
ใช่ นี่เป็นโฟน
นาคา
สมัยแบบสมัยก่อนปู่ย่าตายายเราไม่มีเครื่องบดใช่ไหมคะเขาก็ต้องใช้นั่นแหละใช้เวลาแบบ
อ๋อ อืม
หาง่าย
นะใช้ดีนะ
ใช้ดี
ทำให้หน้าขาวไหม
ใช่หน้าขาวนั่นแหละคนมอญเราไม่เกิดสิวเพราะว่าเขาป้องกันเกิดการเกิดสิวไงตัวนี้ทาไปมันจะไม่ขึ้นแล้วสิวใช่
อืม อ้าวอ้าวจริงเหรอ อ๋อ
ตั้งแต่เล็กๆเขาใช้กันน่ะหน้าก็จะใสแบบโตขึ้นมาสิวก็จะไม่มี
อืม อืม อืมอืม ดีดีดี
กระเป๋าดูได้ค่ะพี่
ครับโอเคครับขอบคุณมากครับน้อง
ค่ะขอบคุณมากค่ะลูกค้า
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซนตลาดเสื้อผ้านะครับ ตลาดคนเดินนะครับตลาดคนเดินนี่นะครับ ก็จะยาวไปนู้นนะครับ มีเสื้อผ้าต่างๆนะครับ นี่ครับนี้หวายนะครับเป็นหวายแท้ๆเลยนะครับ อยู่ที่สังขละบุรีนะครับนี่คืองานทำขึ้นมือใช่ไหมฮะ
คนละ5 บาท 10 บาทคนละนิด
ครับผม เราต้องใช้มือทำตรงนี้
พี่ ถ่ายได้ไหมเนี่ยขออนุญาตถ่ายได้ไหม
ได้ค่ะได้
นี่น้องเป็นคนขายนะครับนี่คือพ่อค้านะครับ นี่ขอสอบถามหน่อยนี่คือหวายมาจากที่ไหนน้อง
อันนี้มาจากอินเดียค่ะตรงนี้
อ๋ออันนี้จากอินเดียเหรอโอ้มาจากอินเดียเลยเหรอ
แล้วก็เราก็ซื้อมาเย็บกับกระเป๋ามันื
อืม อ ม ไม่ใช่ของพม่าเนาะอืม
ไม่ใช่ของพม่าค่ะ
อืมแล้วมาทำที่บ้านเราใช่ไหม
ครับผม
ทำที่ไทย
ใช่ค่ะ
ซื้อเป็นต้นหรือซื้อเป็นอะไรมา
เป็นโม้มาเลยค่ะ
อ๋อ เนี่ยเขาบอกว่าหวายมาจากอินเดียเลยนะครับเนี่ย ลายสุด หวายแท้ๆเลยนะครับขายไม่แพงครับนี่อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ยอยู่ประมาณ200
200กว่าค่ะ 250
200 300 250เนี่ยไม่แพง เนี่ย ลายสวยๆเลยนะครับ ครับ
มีหลายนี้ด้วย
นี่ลายนี้ก็สวยนะครับเนี่ยหวายแท้ๆเลย นะครับ น้องขายอยู่นี้มานานแล้วเหรอ
นานแล้วค่ะ
เป็นคนแถวนี้เลยเนาะเป็นคนตรงนี้เลยอ๋อดีมากขอบคุณมากนะครับครับผม นี่ครับกระเป๋า
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
นี่ก็จะเป็นเข็มขัดนะครับ สวยๆนะครับ เป็นของชาวมอญนะครับ สังขบุรี แล้วก็เครื่องไม้ต่างๆนะครับ ไม้แกะสลักต่างๆนะครับ ไม้แท้เลยใช่ไหม
ครับ
เป็นไม้แท้เลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อไม้อะไรครับเนี่ย
ไม้แดง
เหรอ ไม้แดง
ตัวนั้นเป็นกล่องตะเกียบ
โอ้นี่กล่องตะเกียบนะครับ
เป็นไม้ประดู่ครับไม้อย่างดีนะครับ
เหรอไม้อะไรนะ
ไม้ประดู่ครับ
นี่พ่อค้าเขาบอกเป็นไม้ประดู่
อันนี้ไม้อย่างดี
ขออนุญาตถ่ายนะครับ
ครับได้
ครับ ไม้นั้นไม่มีเนาะ
ไม้อะไร
ไม้พยุง <laughs> ไม้พยุงห่วงห้ามนะ
ชมได้นะคะ
สวยสวย โอ้มีบาทด้วยฮะ
เป็นโถข้าว
อ๋อโถข้าว
โถใส่ข้าว
เป็นโถข้าว
ตัวนี้จะเป็นไม้สักอะค่ะ
ไม้สักอ่ะ
ค่ะ
โอ้สวยสวย ไม้สัก280ไม่แพงเลยครับ สำหรับฝีมือสวยๆนี่ทำที่บ้านเราไหมหรือว่าทำ
อ๋อของพม่าค่ะพี่จากพม่าเลยบ้านเราราคานี้ไม่ได้
อ๋อ อ๋อนี่แม่ค้าเขาบอกมาจากพม่าเลย
จ้ะ
นี่
เป็นโถใส่ข้าวจ้ะ
โถใส่ข้าว สักทั้งต้นเลยครับเนี่ย โอ้โหมาจากฝั่งพม่าครับ บ้านเราก็จะ หายากอยู่ ทำกึ่งมาทั้งต้นเลยนะครับไม้สัก โถใส่ข้าวหรือไปตั้งโชว์ก็ได้ครับสวยๆอย่างนี้ นี่ครับ นี่คือ ไม้นะครับไม้เป็นหินนะครับ
น้องก้าวดักอยู่ตรงนู้นลงไปถ้าจับจิ้งจก
นี่ครับไม้กลายเป็นหินนะครับใช้เวลานานมากถึงจะเป็นหินได้ครับ
มันอยู่ในฐานหนูจับมันให้ได้เนี่ยถาด
แล้วก็
นี้
เอามาแปรรูปเป็น
ไล่มาไล่มาไล่มา
เป็นกำไลนะครับเป็นรูป
จะปล่อย
นี้มาจากฝั่งพม่านะครับ
ได้แล้ว แล้วปล่อยข้างล่าง
นี่ครับพอทำออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับไม้ที่กลายเป็นหิน
กึ่งเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็ไปเป็นประมาณนี้นะครับ
ตัวนี้ขายอยู่ 120ค่ะ ตัวนี้ได้100อันนี้คือเป็นหอยมุกแล้วก็เปลือกมุกนะคะ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับท้ายคลิปนี้ผมต้องจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับที่ตลาดสังขะตรงนี้นะครับฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับ EP 6 นะครับผมจะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนะครับ ว่าตรงที่ผมจะถ่ายให้ท่านผู้ชมคลิปหน้านี้คือที่ด่านเจดีย์3องค์ที่จะข้ามไป ประเทศพม่านะครับตรงนั้นไปติดตามดูนะครับว่าตรงนั้นด่านชายแดนว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไป เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ